หมวดสัตตกะ คือหมวดเจ็ด อปริหานิยธรรมเจ็ด หนึ่ง หมั่นประชุมกันเนืองนิด สอง เมื่อประชุม ก็พร้อมเพรียงกันประชุม เมื่อเลิกประชุมก็พร้อมเพรียงกันเลิก และพร้อมเพรียงกันช่วยทำกิจที่สงฆ์จะต้องทำ สาม ไม่บัญญัติสิ่งที่พระพุทธเจ้าไม่ทรงบัญญัติ ไม่ถอนสิ่งที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้แล้ว สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายตามที่พระองค์ทรงบัญญัติไว้ สี่ ภิกษุเราใดเป็นผู้ใหญ่ เป็นประธานในสงฆ์ เคารพนับถือภิกษุนั้น เชื่อฟังถ้อยคำของท่าน ห้า ไม่ลุอำนาจแห่งความอยากที่เกิดขึ้น หก ยินดีในเสนาสนะป่า เจ็ด ตั้งใจระลึกอยู่เสมอว่า เพื่อนภิกษุสามเณรซึ่งเป็นผู้มีศีลที่ยังไม่มาสู่อาวาสขอให้มา ที่มาแล้วขอให้อยู่เป็นสุข อธิบาย ธรรม ไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเสื่อม เป็นไปเพื่อความเจริญฝ่ายเดียว เรียกว่า อปริหานิยธรรม ตามพระสูตรเรียกว่า ภิกขุอปริหานิยธรรม ภิกษุต้องประชุมกันเพื่อทำกิจเหล่านี้เป็นนิจ คือประชุมกันทำอุโบสถสังฆกรรมทุกครึ่งเดือน สวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น และประชุมกันศึกษาพระธรรมวินัย การร่วมประชุมกันทำกิจดังกล่าว ต้องเข้าประชุมพร้อมกัน และเลิกประชุมพร้อมกัน ไม่ต่างคนต่างเข้า หรือต่างคนต่างออก และเมื่อมีกิจของสงฆ์หรือของวัดเกิดขึ้น ก็ต้องช่วยกันทำโดยพร้อมเพรียงกัน ไม่บัญญัติสิกขาบทขึ้นใหม่ ไม่เพิกถอนหรือละเมิดสิกขาบทที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติไว้ แต่ต้องปฏิบัติตามพุทธบัญญัติโดยเคร่งครัด เคารพพระเถระผู้ใหญ่ที่เป็นประธานสงฆ์หรือเจ้าอาวาสวัดตามธรรมวินัย และเคารพเจ้าคณะพระสังฆาธิการ หรือสังฆปรินายกตามระเบียบปฏิบัติ อดทนและรักษาสมณสารูป ไม่แสดงอาการหรือพูดแสดงความมักได้ และไม่แสดงความอยากเป็นนั่นเป็นนี่จนเกินขอบเขตเป็นต้น ยินดีอยู่ในเสนาสนะป่า ซึ่งอยู่ห่างจากชุมนุมชน อันเป็นที่สงบควรบำเพ็ญสมณธรรม ยินดีต้อนรับภิกษุผู้มีศีล และยินดีให้ผู้ที่มาอยู่แล้วมีความสุข ไม่หวงที่อยู่ ไม่กีดกัน และปรารถนาดี ธรรมเจ็ดอย่างนี้มีอยู่ในผู้ใด ผู้นั้นไม่มีความเสื่อม มีแต่ความเจริญฝ่ายเดียว อริยทรัพย์เจ็ด หนึ่ง ศรัทธา เชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ สอง ศีล รักษากายวาจาให้เรียบร้อย สาม หิริ ความละอายต่อบาปทุจริต สี่ โอตตัปปะ สะดุ้งกลัวต่อบาปทุจริต ห้า พาหุสัจจะ ความเป็นผู้เคยได้ยินได้ฟังมามาก คือทรงจำธรรมและศิลปะวิทยามาก หก จาคะ ความเสียสละให้ปันสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน เจ็ด ปัญญา ความรอบรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ อธิบาย ทรัพย์อย่างประเสริฐในที่นี้หมายถึงคุณธรรมเป็นทรัพย์ที่ติดตัวอยู่ภายในจิตอย่างประเสริฐ เรียกว่าอริยทรัพย์ ความเชื่อต่อสิ่งที่ควรเชื่อ คือเชื่อความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เชื่อกรรมและผลของกรรมก็ดี เรียกว่าศรัทธา การรักษากายวาจาให้เรียบร้อย คือรักษาศีลห้า ศีลแปด หรืออุโบสถศีล และสำรวมในพระปาติโมกข์เป็นต้น เรียกว่าศีล ความละอายหมายถึงความกระดากละอายใจ ไม่กล้าที่จะทำความชั่วทั้งปวง เรียกว่าหิริ ความกลัวหมายถึงความกลัวต่อบาป หรือกลัวต่อผลแห่งบาปที่จะตามสนอง เรียกว่าโอตตัปปะ การได้ยินได้ฟังมากแล้วทรงจำสิ่งที่ได้ฟังนั้นได้ เรียกว่าพาหุสัจจะ การสละให้ปันสิ่งของของตนเองแก่คนที่ควรให้ เรียกว่าจาคะ การสละกำลังและสละเวลาช่วยเหลือผู้อื่น และสละสิทธิ์ของตนให้ผู้อื่น พึงสงเคราะห์เข้าในจาคะข้อนี้ทั้งหมด ความรอบรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์เป็นต้น เรียกว่าปัญญา แม้ความรอบรู้ศิลปวิทยาเป็นต้น ก็สงเคราะห์เข้าในข้อนี้ด้วย อริยทรัพย์เจ็ดประการนี้จัดว่าเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐ ดีกว่าทรัพย์ภายนอก คือไม่เสียหายหรือเป็นอันตรายต่างๆ เพราะโจรปล้นหรือทายาทแย่งเอาไปไม่ได้ ผู้มีอริยทรัพย์ชื่อว่าไม่ยากจน เพราะเป็นทุนสร้างทรัพย์ภายนอกได้ ฉะนั้นจึงควรพอกพูนแสวงหาไว้ให้มีในตน สัปปุริสธรรมเจ็ด หนึ่ง ธรรมัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักธรรม คือเหตุ สอง อัตถัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักธรรม คือผล สาม อัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตน สี่ มัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประมาณ ห้า การัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักกาลเวลา หก ปริสัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักประชุมชน เจ็ด ปุคระปโรปรัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักเลือกคบบุคคล อธิบาย สัปปุริสธรรม แปลว่า ธรรมของสัตบุรุษ หรือธรรมที่ทำให้เป็นสัตบุรุษ หมายถึงคุณธรรมหรือคุณสมบัติของคนดี ตามในแห่งบาลีว่า ความเป็นผู้รู้จักธรรมวินัย ชื่อว่า ธรรมัญญุตา ตามในแห่งอรรถกถา ปฏิสัมภิทามรรคว่า ความรู้จักเหตุ เช่น รู้ว่าสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งสุข สิ่งนี้เป็นเหตุแห่งทุกข์ ชื่อ ธรรมัญญุตา ตามในแห่งพระบาลีว่า ความเป็นผู้รู้จักเนื้อความแห่งพระธรรมวินัย ชื่ออัตถัญญุตา ตามในแห่งอรรถกถาปฏิสัมภิทามรรคว่า ความรู้จักผล เช่น รู้ว่าสุขเป็นผลแห่งเหตุอันนี้ ทุกข์เป็นผลแห่งเหตุอันนี้ ชื่ออัตถัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตนว่าเรามีศรัทธา ศีล สุตตะ จาคะ ปัญญา เพียงเท่านี้แล้วประพฤติตนตามฐานะชื่อ อัตตัญญุตา ความรู้ตัวว่าเรามีชาติ ตระกูล ยศศักดิ์ สมบัติ บริวาร และคุณธรรมเพียงเท่านี้ เท่านี้ แล้วประพฤติให้สมควรแก่ฐานะของตน พึงสงเคราะห์เข้าในข้อนี้ ความเป็นผู้รู้จักประมาณในการแสวงหา การรับ การใช้จ่าย ไม่ใช้ฟุ่มเฟือย ชื่อมัตตัญญุตา ความรู้จักประมาณในการแสวงหาเครื่องเลี้ยงชีวิตแต่โดยทางที่ชอบก็ดี รู้จักประมาณในการบริโภคแต่พอควรก็ดี พึงสงเคราะห์เข้าในข้อนี้ ความเป็นผู้รู้จักกาลเวลาว่า เวลานี้เราควรเรียน เวลานี้เราควรพักผ่อนเป็นต้น ชื่อการัญญุตา ความรู้จักเวลาประกอบกิจนั้นๆว่าเวลานี้ควรทำอย่างนี้ เวลานี้ควรพูดอย่างนี้เป็นต้น พึงสงเคราะห์เข้าในข้อนี้ ความเป็นผู้รู้จักชุมชน และกิริยาวาจาที่ต้องประพฤติต่อชุมชนนั้นๆว่า เมื่อเราเข้าไปสู่ที่ประชุมนี้ ควรแสดงกิริยาอาการอย่างนี้ ควรพูดอย่างนี้เป็นต้น ชื่อปริสัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักบุคคลว่า ผู้นี้เป็นใคร เป็นพาลหรือบัณฑิต ควรคบหรือไม่ควรคบ ควรต้อนรับหรือไม่ควรต้อนรับเป็นต้น ชื่อ ปุคคลปโรปรัญญุตา ความรู้จักฐานะของบุคคล ความเป็นไปและนิสัยใจคอของเขา ว่าเป็นอย่างไร พึงสงเคราะห์เข้าในข้อนี้ ธรรมเจ็ดประการนี้มีอยู่ในผู้ใด ย่อมทำผู้นั้นให้เป็นคนน่านับถือ น่าต้อนรับ น่าเคารพ น่ากราบไหว้ น่าบูชา ภิกษุประกอบด้วยสัปปุริสธรรมเจ็ดข้อนี้ เป็นผู้ประกอบด้วยสังฆคุณครบเก้า แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า และพระเจ้าจักรพรรดิก็ทรงประกอบด้วยธรรมเหล่านี้ เฉพาะข้อหลักห้าข้อคือ ข้อหนึ่ง สอง สี่ ห้า หก จึงยังทรงธรรมจักรและอาณาจักรให้เป็นไปด้วยดี สัปปุริสธรรมอีกเจ็ดอย่าง หนึ่ง สัตบุรุษประกอบด้วยธรรมเจ็ดประการ คือ มีศรัทธาหนึ่ง มีความละอายต่อบาปหนึ่ง มีความกลัวบาปหนึ่ง เป็นคนได้ยินได้ฟังมากหนึ่ง เป็นคนมีความเพียรหนึ่ง เป็นคนมีสติมั่นคงหนึ่ง เป็นคนมีปัญญาหนึ่ง สอง จะปรึกษาสิ่งใดกับใครๆ ก็ไม่ปรึกษาเพื่อจะเบียดเบียนตนและผู้อื่น สาม จะคิดสิ่งใดก็ไม่คิดเพื่อจะเบียดเบียนตนและผู้อื่น สี่ จะพูดสิ่งใดก็ไม่พูดเพื่อจะเบียดเบียนตนและผู้อื่น ห้า จะทำสิ่งใดก็ไม่ทำเพื่อเบียดเบียนตนและผู้อื่น หก มีความเห็นชอบคือ เห็นว่าทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่วเป็นต้น เจ็ด ให้ทานโดยเคารพ คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของที่ตนให้ และผู้รับทานนั้นไม่ต้องทำอาการดุจทิ้งเสีย อธิบายหลักธรรมของคนดี หรือคุณสมบัติของคนดีเรียกว่าสัปปุริสธรรม หรือธรรมของสัตบุรุษ ประกอบด้วยสัปปุริสธรรมเจ็ดประการนี้ได้ชื่อว่าเป็นคนดี ข้อแรกคือศรัทธา หิริ โอตตัปปะ พาหุสัจจะ วิริยะ สติ ปัญญา เจ็ดประการนี้ มีอธิบายในหมวดธรรมข้างต้น ข้อสองถึงหก มีเนื้อความแจ่มแจ้งแล้ว ส่วนข้อเจ็ดพึงดูอธิบายในสัปปุริสบัญญัติสามข้างต้น โพชฌงค์เจ็ด หนึ่ง สติ ความระลึกได้ สอง ธรรมวิจยะ ความสอดส่องธรรม สาม วิริยะ ความเพียร สี่ ปิติ ความอิ่มใจ ห้า ปัสสัทธิ ความสงบใจและอารมณ์ หก สมาธิ ความตั้งใจมั่น เจ็ด อุเบกขา ความวางเฉย อธิบาย ธรรมที่เป็นองค์แห่งความตรัสรู้เรียกว่าโพชฌงค์บ้าง สัมโพชฌงค์บ้าง ธรรมเจ็ดประการนี้เป็นธรรมอาศัยความสงัด ความผ่อนคลาย ความดับทุกข์ และเป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ในบาลีกล่าวว่า เมื่อยังธรรมเหล่านี้ให้มีทำให้มากแล้ว แม้อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือเป็นธรรมสมังคีก็ตาม ย่อมบำบัดความเจ็บไข้ กำจัดความยากจน ความจำยาก ความโง่เขลา เป็นต้นได้ และช่วยกำจัดกิเลสอย่างหยาบ คือทุจริต อย่างกลางคือนิวรณ์ อย่างละเอียดคือสังโยชน์ เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริง เพื่อความดับทุกข์ และเพื่อความตรัสรู้ธรรม ตามกำลังของธรรม และความอบรมธรรมให้มาก การระลึกได้ชื่อสติ ความระลึกถึงสิ่งที่ทำและคำที่พูดแล้วแม้นานได้ก็ดี สติปัฏฐานก็ดี สัมมาสติก็ดี พึงสงเคราะห์เข้าในสติสัมโพชฌงค์นี้ ความเลือกธรรมปฏิบัติชื่อธรรมวิจยะ ความเลือกกุศลธรรมที่ควรปฏิบัติก็ดี เลือกอกุศลธรรมที่ควรเว้นก็ดี เลือกธรรมที่ตนควรปฏิบัติก็ดี พึงสงเคราะห์เข้าในธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์นี้ ความภาคเพียรด้วยความกล้าหาญชื่อวิริยะ ความเพียรหาทรัพย์ก็ดี สัมมัปปธานก็ดี สัมมาวายามะก็ดี พึงสงเคราะห์เข้าในวิริยะสัมโพชฌงค์นี้ ความอิ่มใจในธรรม ชื่อปิติ ความอิ่มใจในอันประกอบด้วยวิตกวิจาร หรือไม่ประกอบก็ดี ความปลื้มใจในความดีที่ปฏิบัติก็ดี ความปลื้มใจในผลดีที่ปรากฏก็ดี พึงสงเคราะห์เข้าในปิติสัมโพชฌงค์นี้ ความสงบกายและสงบใจ ชื่อปัสสัทธิ ความสงบจากอารมณ์อันฟุ้งซ่านก็ดี ความสงบจากอุปกิเลสแห่งอารมณ์ก็ดี พึงสงเคราะห์เข้าในปัสสัทธิสัมโพชฌงค์นี้ ความตั้งใจมั่นชื่อสมาธิ มีอธิบายแล้วในพระห้าข้างต้น ความเพ่งเฉยอยู่ด้วยปัญญาชื่ออุเบกขา อุเบกขาสัมโพชฌงค์นี้มีธรรมเป็นอารมณ์ ส่วนอุเบกขาในพรหมวิหารและในอัปปมัญญามีสัตว์เป็นอารมณ์ อันหนึ่งธรรมเจ็ดประการนี้เป็นดวงแก้ว จึงเรียกว่ารัตนสัมโพชฌงค์ แก้วเจ็ดประการคือจักรแก้วหนึ่งช้างแก้วหนึ่ง ม้าแก้วหนึ่ง มณีแก้วหนึ่ง นางแก้วหนึ่ง ขุนคลังแก้วหนึ่ง ขุนพลแก้วหนึ่ง เกิดขึ้นเป็นคู่บารมีของพระเจ้าจักรพรรดิฉันใด แก้วเจ็ดประการคือสติแก้วหนึ่ง ธรรมวิจยะแก้วหนึ่ง วิริยะแก้วหนึ่ง ปิติแก้วหนึ่ง ปัสสัทธิแก้วหนึ่ง สมาธิแก้วหนึ่ง อุเบกขาแก้วหนึ่ง ก็เป็นคู่บารมีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าฉันนั้น พระเจ้าจักรพรรดิทรงใช้แก้วเจ็ดประการเป็นเครื่องรักษาพระองค์และอำนวยความเกื้อกูลแก่ไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินของพระองค์ฉันใด พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงใช้รัตนสัมโพชฌงค์เจ็ดประการนี้เป็นเครื่องรักษาพระองค์และอำนวยความเกื้อกูลความสุขแก่เวไนยสัตว์ฉันนั้น แนวคำถามคำตอบ หัวข้ออปริหานิยธรรมเจ็ด ถามสมัยนี้เป็นสมัยนิยมการประชุมถ้าภิกษุสามเณรจะประชุมกันอย่างไรควรอย่างไรไม่ควร จงตอบอ้างหลักประกอบด้วย ตอบ ถ้าประชุมกันด้วยเรื่องศึกษาพระธรรมวินัย หรือหารือซึ่งกิจธุระที่จะต้องจัดต้องทำเป็นต้นอย่างนี้ควร ดังแสดงไว้ในอปริหานิยธรรมข้อต้นว่า มันประชุมกันเนืองนิด ถ้าประชุมกันด้วยเรื่องที่หาสาระประโยชน์มิได้หรือประชุมพูดกันเรื่องดิรัจฉานกถาอย่างนี้ไม่ควร ดังแสดงไว้ในกถาวัตถุข้อสี่ว่าอสังสัคคกถา ถ้อยคำที่ชักนำไม่ให้ระคนด้วยหมู่ แม้ในอปริหานิยธรรมข้อที่หก ก็กล่าวว่ายินดีในเสนาสนะป่า ซึ่งหมายความว่าไม่ควรประชุมกันด้วยเรื่องเช่นนั้น ถามขนบธรรมเนียมหรือระเบียบของหมู่ที่ผู้ใหญ่ผู้เป็นประธานในหมู่ตั้งไว้ ผู้น้อยที่เนื่องในหมู่นั้น จะชื่อว่าปฏิบัติตามศาสโนวาทของพระบรมศาสดาหรือไม่มีอะไรเป็นหลักในการตอบเช่นนั้น ตอบ ชื่อว่าได้ปฏิบัติตามศาสโนวาทของพระบรมศาสดาอย่างแท้จริง ในข้อที่ว่าภิกษุเราใดเป็นผู้ใหญ่เป็นประธานในสงฆ์เคารพนับถือภิกษุเหล่านั้นเชื่อฟังถ้อยคำของท่าน มีอปริหานิยธรรมข้อสี่เป็นหลักอ้าง หัวข้ออริยทรัพย์เจ็ด ทรัพย์อย่างประเสริฐในทางพระพุทธศาสนาคืออะไร เพราะเหตุไรจึงกล่าวว่าดีกว่าทรัพย์ภายนอก ตอบคือศรัทธา เชื่อสิ่งที่ควรเชื่อ ศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย หิริละอายต่อบาปทุจริต โอตตปะสะดุ้งกลัวต่อบาปทุจริต พาหุสัจจะ ความเป็นคนได้ยินได้ฟังมาก จาคะ สละให้ปันสิ่งของของตนแก่คนที่ควรให้ปัน ปัญญารอบรู้สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ เรียกว่าอริยทรัพย์ ทรัพย์อย่างประเสริฐ ที่ดีกว่าทรัพย์ภายนอกนั้น เพราะเป็นสมบัติติดเนื่องอยู่ในตน ไม่มีใครอาจแย่งชิงเอาไปได้ จะจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักหมด ทั้งเป็นเหตุและเป็นเครื่องอุดหนุนโภคทรัพย์ภายนอกด้วย บางคนมีแต่ทรัพย์ภายนอกอย่างเดียว ขาดสมบัติเป็นหลักอยู่ภายในแล้ว ย่อมทำความเสียหายตั้งตัวไม่ได้ พลอยให้ทรัพย์สินเงินทองภายนอกหมดไปด้วย เช่นถูกริบเป็นต้น เพราะขาดหลักภายในคือคุณธรรมนั่นเอง ส่วนอริยทรัพย์ไม่ได้เป็นดังนั้น มีแต่เพิ่มความเจริญให้แก่บุคคลผู้เป็นเจ้าของ ซ้ำอุดหนุนทรัพย์ภายนอกให้ถาวร หรือทวีมากขึ้นได้ด้วย เพราะฉะนั้นท่านจึงว่าอริยทรัพย์ดีกว่าทรัพย์ภายนอก ถาม พาหุสัจจะมีคุณอย่างไรบ้าง จงอ้างหมวดธรรมอันเป็นที่มาด้วย ตอบ มีคุณคือนำตนให้ประพฤติดี เมื่อเข้าสู่ที่ประชุมก็กล้าหาญองอาจ และสามารถเป็นที่พึ่งของผู้อื่นได้ ทั้งเป็นทรัพย์ภายในอย่างประเสริฐ ให้เกิดนิยมในการอบรมคุณธรรมอื่นๆอีกต่อไป หมวดธรรมอันเป็นที่มาของพาหุสัจจะคือ หนึ่ง เวสารัชนกรณธรรม สอง อริยทรัพย์ สาม สัปปุริสธรรม สี่ นาถกรณธรรม ถามจาคะ จัดเป็นทรัพย์ได้อย่างไร จงอธิบาย ตอบ จาคะจัดเป็นทรัพย์ได้ โดยอาการที่ต้องอาศัยใช้สอยจาคะเป็นทุน เป็นเครื่องรักษา เป็นเครื่องปกครอง เป็นเครื่องชำระเป็นต้น จริงอยู่ผู้จะหาทรัพย์ ไม่สละทรัพย์ออกเป็นทุนทำงาน ก็คงหาไม่ได้ ผู้จะปกครองบริวารไว้ได้ ผู้จะบริหารรักษาเย่าเรือน ถ้าไม่สละทรัพย์ออกทำการบูรณะซ่อมแซม ก็ไม่อาจรักษาให้ถาวรต่อไปได้ ผู้ปรารถนาจะชำระสันดานให้บริสุทธิ์ถึงวิมุตติธรรม ถ้าไม่สละตัณหา นิสัย และทิฏฐินิสัย ก็ไม่อาจจะถึงวิมุตติหลุดพ้นมลทินได้ จาคะจัดเป็นทรัพย์ได้ โดยในแห่งพรณนามาฉนี้ ถาม จงสงเคราะห์อริยทรัพย์เจ็ดลงในไตรสิกขามาให้ดู ตอบ ศีลและจาคะสงเคราะห์ลงในศีลสิกขา ศรัทธา หิริ และโอตตัปปะ สงเคราะห์ลงในจิตตสิกขา พาหุสัจจะและปัญญา สงเคราะห์ลงในปัญญาสิกขา หัวข้อสัปปุริสธรรมเจ็ด ถาม สุภาษิตที่ว่า ช้าช้าได้พระสองเล่มงาม กับสุภาษิตที่ว่า ช้าเสียการ นานเสียกิจ ทั้งสองนี้มีความหมายและใช้ในเวลาต่างกันอย่างไร หากสงเคราะห์เข้าในหลักธรรม จะได้ในข้อไหน ตอบ มีความหมายแตกต่างกัน คือ สุภาษิตที่ว่า ช้าช้าได้พระสองเล่มงามนั้น หมายความว่าให้ทำกิจต่างๆ ด้วยความสุขุมรอบคอบ อย่าผลีผลามเร่งรีบเกินกว่าที่ควร ซึ่งจะทำให้เสียกิจนั้นๆได้ ตัวอย่างเช่นการขับรถเป็นต้น สุภาษิตข้อนี้ควรใช้ในเวลาที่ต้องอาศัยเวลานานสักหน่อย ส่วนสุภาษิตที่ว่าช้าเสียการนานเสียกิจนั้นหมายถึง ให้รีบทำกิจนั้นเร็วๆ เพราะงานบางอย่างถ้าขืนรอช้าอยู่จะพลาดโอกาสอันงามเสีย สุภาษิตข้อนี้ควรใช้ในกิจรีบด่วน เช่น การศึกษาเล่าเรียน การประกอบอาชีพ การทำบุญเป็นต้น สุภาษิตสองข้อนี้สงเคราะห์เข้าในสัปปุริสธรรมข้อที่ห้า คือการัญญุตา ถามผู้ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นคนรู้จักกาลเทศะ เพราะท่านผู้นั้นประกอบด้วยคุณธรรมอะไร ตอบ เพราะประกอบด้วยคุณธรรมคือการัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักกาลเวลาอันสมควร ในอันประกอบกิจนั้นๆ กับปริสัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักที่ประชุมชน และกิริยาที่จะประพฤติต่อประชุมชนนั้น พร้อมทั้งเข้าใจเลือกที่อยู่ อันเรียกว่าปฏิรูปเทสวาสะ คืออยู่ในประเทศอันสมควร หมวดโพชฌงค์เจ็ด ถาม โพชฌงค์เจ็ด ท่านเห็นข้อไหนสำคัญ เหตุไฉนจึงเข้าใจอย่างนั้น ตอบ โพชฌงค์เจ็ด เห็นสติสัมโพชฌงค์เป็นข้อสำคัญ เพราะเป็นธรรมที่มีประโยชน์มาก กล่าวคือ อุปการะแก่ธรรมทั้งหลายทั่วไป แม้แก่ธรรมทั้งหกประการนั้นด้วย บรรดาโพชฌงค์ที่เหลือนั้น เป็นไปตามหน้าที่ของตนเท่านั้น ส่วนสติสัมโพชฌงค์นั้น ย่อมใช้ได้ทั่วไปในกิจทั้งปวง ยิ่งเป็นธรรมที่สูงประณีต เช่นโพชฌงค์นี้ สติสัมโพชฌงค์ย่อมเป็นของจำเป็นที่ต้องปรารถนามากขึ้น เปรียบด้วยโอสถสำคัญฉะนั้น จบหมวดสัตตกะ